มาแล้ว มาแล้ว สະບາຍດີ ເອີຍ ນີ້ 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 ຄືງາມແທ້ຜົມນະ. ປ້າ ສະບາຍດີປ້າລຸງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ໄປແມ່ ເອົາ ທຸຈ້ານະແມ່. ສະບາຍດີ.
ໄປ ໄປ
ເອີຍ ໂອ້ຍ ອ້າວ ເຊີນຄ່ະຄຸນໜູ. ມາ ປົດກະເປົາກ່ອນ ປົດກະເປົາກ່ອນກໍໄດ້ລູກ. ເອີຍ ເອີຍ ອັນນີ້ ໂອ້ຍ ຫຸ່ນດີຫຼາຍ ຊິຂຶ້ນລົດບໍ່ໄດ້ແລ້ວນີ້. ໂອ້ຍ ຫຸ່ນດີຫຼາຍ ຊິຂຶ້ນ. ສະບາຍດີແມ່ຕູ້ຍັງ?
ສະບາຍດີ
ແມ່ຕູ້.
ເຫັນຢູ່ບໍ່ຈ້ານີ້? ຂະໜົມເຈົ້າ.
ວ້າ ຜົມນີ້ຄັກແທ້ນີ້.
ນີ້ຄູບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງມື້ນີ້.
ວ້າ <laughs> ວິວຄັກແທ້ນີ້. ຫັນໜ້າມາດູ ສະບາຍດີປ້າລຸງແຫຼະ.
ໄປທາງໃດບິວ?
ສະບາຍດີແມ່ອ້ວນ ແລ້ວກໍສະບາຍດີປ້າລຸງແຫຼະ.
ຮະ?
ໄປທາງນັ້ນຂີ້ໄລ່ນີ້.
ໄປທາງໃດ?
ທາງໃດ?
ໄປ ໄປ ໄປ.
ໄປຫຍັງນີ້? ໄປນີ້ລົດເປັນຫຍັງ?
ເອົາລູກ
ໄປຮັບໄອ້ທິດໄດ໋ ໄປເຂົ້າເຊເວັ່ນໄດ໋.
ໂອ້ ໄປ
ເອີ ໂຄ້ງພຸ້ນກໍໄດ້. ໂອເຄຈ້ະ.
ຕູ້ຈະໄດ້ນ້ຳມັນເນາະ ໄປພຸ້ນໂລດ.
ເອີ ເອີ ເວົ້າແລ້ວກໍເນາະ ນ້ຳມັນເຮົາກໍເບິດຕາຍແລ້ວ.
ນັ້ນ
ບໍ່ໄດ້ເອົາກະຕຸກມາ.
ກູວ່າມຶງຊື້ແລ້ວ ກູຫິ້ວກະຕຸກມາອັນດຽວ.
ຄິດຢູ່ໄດ໋ຜູ້ເຊົ້ານີ້ນະ ເບິ່ງລົດ ໂອ້ຍ ຢ່າມັນ ໂອ້ ເອົາກະຕຸກນ້ຳແຖວນີ້ບໍ່ນີ້? ນ້ຳຕຸກອັນນີ້ກໍໄດ້ຈັກນ້ຳເນາະ ຕຸກນ້ຳເຮົາກິນນີ້ນະເນາະ. ສະບາຍດີປ້າລຸງແຫຼະ ສະບາຍດີແມ່ອ້ວນ ແລ້ວກໍສະບາຍດີປ້າລຸງແຫຼະ. ໂອ້ ມື້ນີ້ພອນໄປຊິບໍ່ນີ້? ເກັ່ງອີ່ຫຼີໄດ໋ນາງວິວນະ.
ດົມໄໝລູກເອີຍ?
ຜູ້ໄປພິງຫັ້ນນະ ຈັ່ງພອນ ຖ້າຢາກພອນກະເກັ່ງເນາະເຈົ້ານີ້. ໂອ້ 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 ເພິ່ນພາພອນແບບຊີ້ບໍ່ລູກມື້ນີ້ນະ? ວ້າຍ ເກັ່ງສີຊົມພູໜຶ່ງອັນນີ້.
ນຸ່ງເອງໄດ໋.
ນຸ່ງເອງບໍ່? ໂອ້ ເກັ່ງແທ້. ອໍ ຢາງຮັດກັບສີຊົມພູລຳໆຢູ່ນີ້.
ຄືວ່າເກົ່າ
ຄືບົວ.
ສີບົວບໍ່ສະ? ໂອ້ ແມ່ອ້ວນກໍຄິດວ່າສີຊົມພູ. ສົ່ງເດ້ສະ?
ສີບົວ.
ສົ່ງກໍສີບົວ. ອ້າວ ແມ່ອ້ວນເວົ້າຜິດ. ອັນນີ້ສີຊົມພູພີ້ ສີຊົມພູເນາະ. ໂອ້ ແມ່ອ້ວນຊິແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຮຽນ ໄດ້ບໍ່ຮູ້.
ເຂົ້າ
ເຂົ້າຫຍັງ? ເຂົ້າໄປຫຍັງ?
ດັດໄປທີ່ເພິ່ນໃຫ້.
ເພິ່ນເຖື່ອເພິ່ນຈັບເດ້ ຈັບເຮັດໄດ້ບັດນີ້ ບໍ່ມີໃຜໄປຮັບໄອ້ທິດໄດ້ບັດນີ້. ເບິ່ງແນ່ດອກບົວ ວິວ ຢູ່ໃນນີ້.
ດອກບົວ.
ມັນຍັງບໍ່ໃຫຍ່ ຖ້າມັນໃຫຍ່ ພານ້ອງວິວລົງໄປລັກເອົາແລ້ວນີ້. ລົງບໍ່?
ໝາກບົວນະ.
ຮະ?
ໝາກບົວນະ.
ແມ່ນ.
ຫວຽດນາມນະ.
ລົງບໍ່?
ຫວຽດນາມ.
ໂອ້ຍ สาวเอ้ย ว้า เจ้าเลือกเองบ่เสือนี่นะ เลือกมาให้เองบ่
จะให้หามันแต่หาก่อนเห็นบ่เอา
บ่
มื้อนี้ยังใช้อยู่
ผัดอยากเอาให้กันเนาะแม่เธอกันเนาะ
ว่าเสือพูดบ่อยากให้ลูก
เอาเสือเวียดให้เนาะวิว ผัดเพิ่นสิเอาให้ก็ได้ เจนนี่ เจนนี่เป็นหวัดแด้เชียนเชียนอยู่ลูกข่อย นั่งลงลูก นั่งกิน
เอายาให้น้องกินดูหน่อย
เนาะ โอ้ มันจำบิวจ้ำ ยาให้น้องกินดูหน่อย
มันคือเก่งกว่าแม่แท้อะ เก่งกว่าแม่อีกได้เจ้านะ เอายาให้น้องกินดูน้อยๆ ว่ะ ให้กินหลายได้สะลูก
น่ะกระปุกเขาแถวนี้เบิ่งดูเนาะ
ย่านน้องชักแข้ง
มีบ่
ให้กินหลายย่านน้อง
ต้องเบิ่งกระปุก ย่านมันมีกระปุกเปล่า
บ่มี อันย่านน้องแค้นมันว่าตู้ ให้กินหลายนะ
มันความมัน
โอ้โห ย่านน้องแค้นมันนะ กินน้อยๆ ติลูก มันจังบ่แค้นบ่ลูกบ่ โอ้ เจ้าก็เก่งเนาะ เจ้าก็
ใช่ น้องยังกินได้หลายบ่ได้
โอ้
ก็น้องวิวก็กิน
กินหลายบ่ได้
กิน
ชำบิวได้สะลูก ชำบิวกินได้บ่ กินหลายเลยเด้อบิว จะกิน กินหนึ่ง โอ้
ยาวๆ สิ
โอ้ กินยาวๆ สิ อันน้องได้สะ น้องต้องกินแบบใดๆ
น้อย
น้อยๆ เออ ซำที่ก้อยนี่
สิ
เออ นี่ก้อยนี่ติ โอ้ เพิ่นน่ะนี่ก้อยนี่ เพิ่นน่ะ อันน้องนะ อันเพิ่นน่ะนิ้วชี้เพิ่นน่ะ น้องอันนิ้วก้อย น้อยๆ โอ้ สลาดอะไร อันนี้เก่งกว่าแม่ใบอีก อันนี้แม่ใบยังบ่เอายาให้น้องกิน แม่อ้วนเอาให้กินแล้ว เอาให้กินน้อยๆ
เจ้าลืมไหม
ฮะ
เจ้าลืมไหมอะ
บ่ได้ลืม แม่อ้วนเอาให้กินเลยเด้ แม่อ้วนเอาให้น้องกินเลย
ถ้าใช่น้องกินอีก
ฮะ
ให้น้องกินอีก
แม่อ้วนเอาให้กินตอนแม่อ้วนสิมานี่เด้ น้องน้ำมูกโป่งอยู่ น้ำมูกโป่ง น้ำมูกใส มันมีงานอะไรอยู่นี่นะ เอาไอ้น่ะ ไอ้น่ะ เขาจัดงานนี่นะ งานแต่ง
งานแต่ง
เด้นี่
หอมเข้าไปสิ
งานแต่งอะไร งานแต่ง คนได้แต่งงานก็
ลูกหลาน
ดีใจไป
อยากกินไหมบ้างขนมตรงจ้ะนะ ไม่ได้กิน
อยู่ใช่จ้ะ
แม่นบ่
เอาไว้
เพิ่นเอาไว้ บ่มีแต่แบบนี้นะ
อร่อยมากติ กินตั้งแต่เช้ายันมืด ถุงเดียวอะ ว้า รสน้อยนะบิวพวกนี้ รสไม่อ้วนอยากได้รสน้อยเนี่ยบิวนะ กดปอดอยู่ คือแมงขนนนี่ ปักๆ อยู่ แวะเข้ามายังอยู่ดิ
ไม่เขามายัง
คือน้ำมันรถ
ซื้อมันรถตัก
ซื้อน้ำมันรถตักเคย
กินไป กี่ขี่
ซื้อมันรถตักขี่ไปหน้า มันขี่ใช่ไหม
ไปหน้าไปหน้าได้บืนเจ้าไปบ่ ไปบ่หน้าบืน
ไป
ไปเกี่ยวเข่า บิวแม่นรถไอ้แดงดื้อบ่คะบิว
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ ไอ้แดงดำอันนี้ บ่แม่นแดงดื้อเนาะ
แดงดำ
แดงดำบ่แม่นแดงดื้อ
แดงดำเบิดเลยนะ
เออแดงดำเบิดนะ ประตูซื้อน้ำมันใช้กระตุก ไม่อ้วนลืมไม่อ้วน
แม่เราจะไป ทาดังที่
เบิ่งค่ะว้ามัดผมกันเนาะครูก็ได้จังแม่นฉันหามัดเนาะ ไปครู่มัดให้เจ้าคือมัดได้ลูก แต่พวกแม่มัดให้เจ้าคือให้ บ่ เจ้าคือบ่ให้มัดบ่ เปิดให้ยังน่ะ เปิดเบิ่งว่าบ่น่ะ
เบิ่งพ่อกู
เบิ่งพ่อ
ว้าย
นึกว่าเบิ่งผู้ว่า
ว้าย
ห้องแล้วยังน่ะเจ้าแน่เราตื่นนะ
เดี๋ยวเราลงไปซื้อน้ำมันนะลูก
เจ้าแน่เราตื่นนะ ไปนี่ซื้อ ตลาดแรงซื้อจามให้แม่ใบก่อน ทางเข้าตลาด บิวอย่าให้แม่อ้วนลืมเด้อบิวเด้อ
เอามาเอา นั่งมาหาประตูเด้อ ลงเฮียนะลูก
เอา
น้องบิวได้จ่ายนะ
น้ำมาพี่ลูก
เท่าใดนะ
50เหรอ
แม่เพิ่นเอาให้ อย่าแล้วเดี๋ยวประตูก็เอาลูก ลีลาอีกประตูสิเอาทกหนี้อีกเอ้ย
แม่จะให้เพิ่น
เออให้เพิ่นเลยเด้ให้เพิ่นเลยปิดประเคินมาดิ เดี๋ยวผู้บ่าวเล่นเข้าหะนะ
อยากว่า
เออปิดเข้าแม่ผู้บ่าวเล่นมาได้ค่ะ
พี่เข้ามาไม่ลูกขี้พุ่นปิวมาค่ะ พี่เข้าพี่เข้า
อึบตึบมาเรียบร้อย บายบายบายเออ
ปั๊มปลาร้าไปจ้ะ
บ่แม่นวงแหวน
เออ
มันหลาย
นี่แล้ว เดี๋ยวก็ไอแดงดื้ออีกแล้ว
อัดขึ้นมาแม่ลูกอัดแม่ลูกตกเลยลูก
อัดแล้วอัดแล้ว
แม่เบิ่งนี่
เออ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 
ถ้าเบิ่งด้วยไอทิศสีขามมาอยู่บ่มื้อนี้ ไม่อ้วนบ่อยขามพร้อมคู่ไอทิศสีขามอยู่บ่มื้อนี้วิวเอ้ย รถยังวิวนะ
จก
แม่นบ่ รถใหญ่ขึ้นหลายแท้บ้านนี่ เนาะ
มันใหญ่
อืม รถติดกระจกอันนี้
เป็นว่ามันรถอะไรดื้อ
เออมันเข้าไปโรงงานมาด่า
รถไหนยังอยู่นี่
บ่แม่นด้วย
ไอ้แดงดำ
โอ๊ย ไอ้แดงดำคือมาไวแท้
โอ้เนาะ ฮอดเวลาเพิ่นละ ไอ้แดงดำ ไอ้แดงดื้อ ชอมเบิ่งไอ้ทิดเด้อ ไอ้ทิดสิอยู่หม่องใดเด้อ ไอ้ทิดสิข้ามมาอยู่บ่ หรือไอ้ทิดให้ข้ามไปเอาอีกเนาะวิว ก็แต่พิงเป็นไข้บ่เห็นพิงเลยเดี๋ยวนี้ เอามาวิว
นั่นแม่มาหับมาแล้ว
มาแล้ว มาหับแล้ว
จะไปขี่แล้ว
ตอนเฮาไกลไปมันแวะมณีมาศน่ะ มณีมาศฝั่งนี้นะ
แล้วมาหับแล้ว
พ่อ เจ้าดิ่งอันนี้ เจ้าดิ่งอันนั้น เฮาเกิดลูกตามนี่
โอ้ย อย่าไปอยู่ใกล้มันเถอะลูก
อันหัน
เจ้าก็นั่งใกล้แม่อ้วนพุ่นติลูก
<laughs> เจ้าก็จับมันนั่นแหละ จับงวงมันน่ะ จะไปอยู่ใกล้มันเลย ใครว่ามันต่ำซื่อทางบ้านเฮาเต็กแล้วหัวเจ้าสิปกนี่นะ ผีบ้านี่ลานพรกันนี่
ใช่
อยู่ทางดิด เห็นบ่
พรน่ะ
เอ้า มันม่วน
ม่วนยัง
มันม่วนแล้วมันจังพรน่ะ แม่เห็น
ม่วนยัง
บ่ฮู้คือกันแหละ มันพรอยู่บ่อนไฟแดงค่ะ มันม่วนเพลงว่าอย่างเห็นง่อยง่อยง่อยอยู่
น่ะ น่ะ เพลงพ่ออยู่กินนี่
บ่ เออ เออ พรเลยจ้ะ ผีบ้ากินนี่นะ โอ้ เห็นไว้เนาะเจ้าเนาะ พรอยู่สิ สิ สิ สิ
ใช่สิ
เออ
ออกกำลังกาย
เออ เราออกกำลังกายเนาะ ว่าแต่เราพร แล้วมันเข้ามาในหมาดนี่แหละของกินนี่นะ น้ำพิง น้ำพิง
น้ำพิง
โดย
มันหมาด
น้ำพิงมาแล้ว บืนมาอีกบ่โรงเรียนนี่ ฮะ
บ่มา
หยุดบ่บืนน่ะ เออ นึกว่ามานะ
ไปหน้านี่
หยุดจักมื้อ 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 โอ้ ไปหน้าบ่บืนนี่
เออ คุณพ่อ คุณพ่อ
ไปหาแกงหน่อไม้กินอยู่นาเนาะบืนเนาะ หาหน่อไม้ก็ไม่อ้วนบ่ หาหน่อไม้ให้ยุงกัดเนาะ ให้ยุงกัดเนาะ ให้มดดินกัดเนาะ บ่ให้กัดบ่จ้ะ ให้กัดแล้วเป็นหยัง พอได้เกา <laughs> เจ็บมันวะ จะเด้อ ไอ้ทิดบ่ได้เข้ามานั่งในนะคะ ถ้าเบิ่งเด้อ
นั่งในยัง
ไอ้ทิดนั่งนอกนี่คือเก่าแล้วค่ะ ถ้าเบิ่งเด้อ นั่งเฮ็ดหน้า อยู่วันวันได้อาทิตย์ FC ว่า น้องสาธิตไปโรงเรียนหรือเปล่าไม่เห็นน้องสาธิตโอ้คือถ่ายให้เบิ่งชั่วมืออยู่เนาะ
โอ้ย
อาทิตย์ไปโรงเรียนอยู่เด้อกับนางวิวชั่วมือเนาะวิวเนาะ แม่นบ่ลูก ชั่วมือว่าบอกป้าลุงเนี่ยอาทิตย์ไปโรงเรียนชั่วมือเนาะ แม่นบ่ อันเด้อาทิตย์นี่ บ่มาเด้อาทิตย์นี่
โอ้ยพ่อ
เออ
แม่บ่มีหมากนะลูก
แม่
ไปซื้ออีกนี่ขนมมากินซะแล้ว
ไม่ใช่อาทิตย์นะ
ทำการนี้เอามา
เขากำลังเอาออก
ใจ
รถก็ตามทางบ่ล่ะ
จะเสียพูด
เขากำลังเลิก
คุณพูดนะพูดนะนะกินน้ำก่อนนะ
เออเออเออโอ้แม่นเลย
จะผูกคอนะ
มันเชือกผูกคอ สบายดีป้าลุงก่อน
ไปดีไปดีเขากล่าวเมื่อเขากล่าวเงินน้ำเจ้า
เอาเงินให้นาง
ไปซื้อเบา
เอาซื้อเบาใช่อีก
เบาใหญ่นี่แม่
ซื้อใช้
บ้านจีนแม่งใหญ่ใช่ โอ้แม่
ว้า นางหน่อยเพิ่น จ้าบ่เห็นไอทิศ
ไปไปไป
สร้างเป็นแท้บ่เห็นไอทิศเอาเห็ดช่างนี่นะก็เยอะก็ย่างแท้
ซื้อน้ำให้หน่อยจ้ะ
เอาเงิน ใช่ไอทิศนะมาแล้ว ไอทิศมาแล้วลูก ใช่ค่ะ
เอ๊ะน้ำลงมาแล้ว
ได้นี่ มันคือหยังน่ะ
อาจจะเขา
ได้กวดนมนะ มีหยังน่ะ ฮะ ว่าป่านว่าเพิ่นสิซื้อเดี๋ยวนี้แท้นี่ก็ได้
เมื่อไปซื้อแล้ว
ซื้อว่าว
เอามาชื่ออะไร
มันเอาใหญ่กูนี่ อันนี้ชื่อหมูฝากอันนี้นะ
บ่
ฮะเอาบ่ถุงดำแม่เอาให้ <laughs> เอาเห็ดเอาถุงดำใหญ่ๆในเฮือนน่ะ ถุงดำในเฮือนนะบ่แพงถุงดำ
บ่
เออเอาให้อยู่ดอก กินแน่น้ำนะ ย่าดอกจะบ่กินดอก
กินบ่
บ่กินแล้ว
จะมีบ่
มีอยู่
ยัง
นี่ เพิ่นโอ้
ยังน่ะ
นั่งนอกผู้อยากนั่งนอก
เฮ้ยอยู่นอกอีกบ่น่ะ
เอ้ยเพิ่นคัก
โอ้
บ่ได้เปลืองได้อันอยู่ในห้องแอร์ห้องเออนะ
ว่าจะซื้อบ้านก็บ่มีบ้านแล้วก็
บ่มีบ่ดอก
เอ้ย
เบิดติ
เข้าตลาดซื้อๆกลายมา
เบิกอาทิตย์เฮ็ดหยังอันนี้ โอ้นั่งอยู่แจนะ <laughs> ได้เรียบร้อย
ของกินดิ่นเขาแล้วเลย
100,000 กีบ
เมื่อน่ะก็กินลิ่นนะ
เมื่อละกันนั่งกินเล่น
อ้าวบาด
กินกับข้าวก็ได้กินเล่นก็ได้เอารถขึ้นหลายแท้ตุ เตี้ยจ๋า ว้ายกินอะไรเธอ
โอ้ให้ใหญ่มา
เอาบิวรถไง แทนไปก่อนพาไปใช้เด้
ใหญ่มาก
เนาะวิวพาไปใช้ได้เนาะวิวเนาะ รถเพื่อน มารับยายนี่จ้ะ เอาดิ ไอทิดกาจะแม่น ซื้อแต่ว่า โคตรเพออันนี้นะหมูพักเพิ่นว่าตัวนี้นะ เพิ่นน่ะสิมาซื้ออันใน
ชื่ออยู่ไส
ห่านจีนว่ะ
เออ
อืม
ซื้อว่าว
อืม
เอาซ้ำชิแลนมึงบ่อื่นนี่
เขาจะก็แงบคนนี้ก่อนกว่า เออมันต่ำไหนเนี่ยนะ
รถใหญ่รถใหญ่
มันจอดในคนวะ
เฮ้ยเราจะขึ้นโน่นได้เนาะผูกโน่นมาโน่น
แล้วเชื่อเขาหังอะไรอยู่ กลางพวก
ตลาดแรงตลาดแรง มันก็เลยหลายแน่
อืม เราจอดกลางจอดแคบไหมตัวนะ
เรายันตกชะคอง
นี่จอดกลางโคตร
เราขับรถยังบ่เก่ง ยันตกคลองเนาะวิวเนาะ แม่นบ่ลูก กินช่างเด้นี่
กินนมนั่นนะ
หวานเด้ เป็นจังได๋เป็นไข่คือน้องเจนนี่นะฮะ หาย ว่าเดี๋ยวนี้สืบปืดโลด หายเอายังคือ
เมื่อให้เป็นใบเห็นเว่มันห้างหัวมัน
เอ้ย ถิ่มโรเดอร์แหว่มันนะเด้อกินเบิดนะเด้อ แหว่มันนะแหว่น้ำเจ้านะ
กินเบิดก่อนนะถิ่ม
แม่ไหวจัดการไว้ บริซอยได้อันนี้
ช่วยก็ช่วยบ่ได้เห็นว่ามันไถบ้าน ให้เอาก็บ่ได้
มันก็ให้แม่มันเนาะ คนใดเฮ็ดให้ให้คนนั้นรับผิดชอบบ่
อืม
ประตูอุ้มก็บ่ให้อุ้มแม่ตู้อยากเอาให้เบิ่งก็บ่เบิ่ง
แม่นบ่บิว
สักแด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 กอยู่ฮะ
เจ้าเป็นหยังบิว เจ้าเป็นหยังคือให้
สัตว์ตาย
ฮะ
โทรศัพท์ตาย
สักตาย
โทรศัพท์ตายโทรศัพท์ตาย <laughs> เจ้าให้กินฮอดบ่ บ่ลูกให้กินฮอดบ่มันตายนะ เอาคือให้ซะ ฮะ
สัตว์ตายชื่อๆแล้ว
แต่สับตายชื่อเนี้ย
เอาให้นะโทรศัพท์มันตายเลยให้มัน
เบิ่งมันลูก
โอ้ย เวลาไปสิว่าผู้จักเบิด
นี่ลูก
คือแม่มันถามว่าให้ยังให้ชื่อแล้วมันว่า ให้อันโทรศัพท์ตายก็เลยให้น้ำมัน โอ้เนาะเจ้านี่ก็ได้ ปัดตอนให้นะว่าอีช่างก็บ่ฟัง
ไปพักยัง
ปัดอันบ่ให้นะว่าอีช่างก็ฮู้เบิด ให้ก็ให้ให้ชื่ออยากให้ว่ะ เบิดเท่านั้น <laughs> แซ่บบ่วิว ไอทิดมื้อนี้เอาน้ำเปล่าไอทิด
เนี่ยกว่ามึงเข้ามาซื้อน้ำเปล่าเบิดน้ำดุกจะมีบ่
มันบ่มีแนวสีอันนั้นเด้ คือจะ
กินคือมื้อเนาะ
ก็เลยแบบว่า
บ่มีได้ซื้อก็จะซื้อ
ว่าง่ายๆก็ อยากเข้าไปนะ
สิแล้วน่ะบ่ได้มีแนวเอาเข้าไปเรื่อยๆเด้
อยากชื่อก็เข้าไปสินะ
เอาหนึ่งก็พอใจ
ชาติอุทิศดิ เมื่อนี้ก็ต้องถ้าเบิ่งเด้อยังบ่ลงรถถ้าเบิ่งเด้อมัน เมื่อนะ สิไปชื่อว่าวนี่ว่าแหละ
จะคม
ทิศนะ ไปเมื่อบัด เดี๋ยวถึงทางโยกเยกน้องบิว ทางอย่างนะบิว ทางโยกเยก เออ มันเห็ดช่างเอากวดเยิงขึ้นนะกะ ติดเอ้ย
หลังมันนี่มันมาจอด